You say must say. No, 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 no. Hey, hey. Hello ตอนนี้ทำอะไรอยู่ อยู่กับใครที่ไหนคุยได้เปล่า ไม่ได้เจอกันนานแค่อยากทักทาย ได้ยินเสียงเธอก็เท่านั้น Hello คืนนี้เธอว่างเปล่า เพื่อนเธอได้ชวนไปไหนเปล่า ก็เราไม่ได้เจอกันตั้งนาน นัดเจอกันหน่อยไหมเอาจริงๆ ไม่อ้อมค้อมอะไร ทนไม่ไหวสุดท้ายต้องบอกเธอ ก็คนมันคิดถึง อยากให้เธอมาหา อยากจะมีเวลาเจอเธอลำพังเหมือนที่เคยเคย แค่กอดกันเท่านั้น ไม่ได้คิดจะทำอะไรอะไรที่มันเกินเลย ก็มันคิดถึงเธอจัง มาหาหน่อย มาหาหน่อย ได้ไหม อีกสามเดือนเธอไม่รู้จะทำอะไร ไปดูคอนเสิร์ตของผมเปล่า ผมจัดชุดเต็มไว้ยาวๆ แล้วเราก็ไปสนุกกัน นานแล้วที่เราไม่ได้พบกัน ที่ไหนคุณจำได้หรือเปล่า เต็มไปด้วยเรื่องราวของเราในวันนั้น เอาจริงๆ ไม่อ้อมค้อมอะไร ทนไม่ไหวสุดท้ายต้องบอกเธอ ก็คนมันคิดถึง อยากให้คุณมาหา อยากจะมีเวลาเจอคุณลำพังเหมือนที่เคยเคย แค่กอดกันเท่านั้น ไม่ได้คิดจะทำอะไรอะไรที่มันเกินเลย ก็มันคิดถึงพวกคุณจัง มาหาหน่อย มาหน่อยได้ไหม โอ้โห มาเจอกัน กับคอนเสิร์ต The Real ณเดชน์ ได้ไหม วันที่ สิบเก้าและยี่สิบ พฤษภาคมนี้ที่ Royal Paragon Hall แล้วเราจะได้สนุกไปด้วยกัน สนุกไปด้วยกัน สนุกไปด้วยกัน No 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 คิดถึงจังมาหาหน่อย มาหน่อยได้บ่ มาหน่อยได้ไหม แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย